ผมได้ประสบความสำเร็จในอาชีพนั้น เอ่อถามว่าขาหมูเยอรมันทำยากไหม มันจริงๆแล้วมันทำไม่ยาก แค่ทุกคนรู้ขั้นตอนในการทำสูตรของผมเนี่ยนะฮะ รับรองว่ากรอบนอกนุ่มในของแท้ครับผม ครับผมแล้วมาสนุกกัน มาเฮฮากันที่ Matichon Academy ก่อนผมจะหยุดผมสุดมาก่อนครับผม <laughs> สวัสดีครับ ผมณรงค์ทับสวง เจ้าของร้านข้าวปั้นขาหมูเยอรมันราชบุรีครับ ผมเปิดร้านมาประมาณ สิบกว่าปีครับผมด้วยความที่ชอบทำอาหารก็คือครูพักรักจำครับ ประสบการณ์เคยเป็นพ่อครัวอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ก็เลยลองมาทำแล้วรู้สึกมันไปได้ดีครับ ชื่อข้าวปั้นขาหมูเยอรมันมาจากชื่อลูกครับ ของเราจะใช้ขาหน้าครับ เป็นสูตรที่กรอบนอกนุ่มใน น้ำจิ้มเราก็จะรสเด็ด ผักดองเรารสเข้มข้นนะครับผม ก่อนที่จะมาทำขาหมูเยอรมัน ผมเคยเป็นพนักงานบริษัท คิดว่าจะทำเป็นอาชีพเสริม มันไปไปมามามันไม่ใช่อาชีพเสริม มันเป็นอาชีพหลักของผม จาก เคยติดลบ เป็นหนี้เป็นสิน ทุกวันนี้ก็รู้สึกหมดหนี้หมดสิน เพราะขาหมูเยอรมัน ก็รู้สึก ภูมิใจและดีใจมากครับ อย่างที่บอกครับอยากให้ทุกคนมี มีอาชีพเสริมหรือทำเป็นรายรายได้หลัก ผมมั่นใจว่ามันเป็นอาชีพที่แบบคืนทุนเร็ว ก็เลยอยากแบ่งปันอาชีพนี้ให้แก่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านครับผม วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ เราจะมาต้มขาหมูเยอรมันของข้าวปั้น ต้มยังไงถึง ได้นุ่ม ทอดยังไงถึงได้กรอบนอกนุ่มใน และทำยังไงน้ำจิ้ม ถึงได้รสเด็ด และผักดองทำยังไงถึงได้รสเข้มข้น มาเจอกัน วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ พบกันที่ Matichon Academy ครับผม <laughs>